ห้าสิ่งที่เราทำแล้วจะไม่มีวันเสียใจนะคะ ข้อหนึ่งก็คือการออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายเป็นการลงทุนเวลานะคะ แล้วก็เพื่อสุขภาพของเราเองในระยะยาวนะคะ ข้อสองนะคะการเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ เพราะในปัจจุบันเนาะโลกของเราก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนาะและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะแล้วก็จะไม่ทำให้เราเสียเวลาในชีวิตนะคะ ส่วนข้อสามนะคะทำตาม passion หรือความหลงใหลในชีวิตของเรานะคะ หลายๆ คนก็ทำงานเนาะหรือว่าทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รัก หรือว่าไม่ต้องการที่อยากจะทำหรือทำเพียงแค่หาเงินไว้เลี้ยงตัวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ทำด้วยความหลงใหลหรือ passion เนาะการทานอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ หลายๆ คนเนาะก็อาจจะกินด้วยความอยากนะคะ ด้วยความหิวด้วยความที่อร่อยเท่านั้นนะคะ ไม่ไม่ได้กินเพื่อที่จะรักษาสุขภาพของตัวเองในระยะยาวนะคะ แต่ถ้าเรามี mindset ที่ว่าเราจะทานอาหารเพื่อที่ว่าสุขภาพของเราจะดีในระยะยาวจนตลอดอายุขัยนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ ข้อห้านะคะ การใช้เวลากับครอบครัวนะคะอย่างเต็มที่นะคะก็คือเราได้ให้เวลากับครอบครัวให้กับคนที่เรารักจริงๆนะคะ โดยที่เราเห็นความสำคัญของคนในครอบครัวนะคะว่า เขาไม่ได้มีชีวิตอยู่กับเราอย่างตลอดยาวนานนะคะ ก็ให้เราลองเนาะให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลองไปนำใช้ดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ